สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกราฟของฟังก์ชันกำลังสองที่เขียนอยู่ในรูป y เท่ากับ x ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสองบวก q จำรูปแบบ ตรงนี้ไว้นะคะ จำรูปแบบตรงนี้ไว้นะ ไปดูซิว่ากราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ x ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสองบวก q เนี่ย ถ้าเราเขียนเป็นกราฟมันจะได้กราฟที่มีลักษณะเป็น พาราโบลาหงาย เป็นพาราโบลาหงาย เขาก็จะมีจุดต่ำสุดคือจุด PQ จุดคู่อันดับ PQ ของเราเนี้ยจะเป็นจุดต่ำสุด มีแกนสมมาตรของกราฟเป็นเส้นตรง ที่ขนานกับแกน y ที่ x เท่ากับ p และผ่านจุดต่ำสุดของกราฟ เราต้องมองให้ออกว่าอะไรคือ p อะไรคือ q เราก็จะไปใช้ในการหาจุดต่ำสุดแล้วก็ไปหาแกนสมมาตรได้ เราต้องมองให้ออกนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปคำนวณเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างในวันนี้ของเราคือ y เท่ากับ x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก1มองดูซิว่าอะไรคือ p อะไรคือ q ถ้าหนูมองไม่ออก หนูต้องทำรูปแบบนี้ให้อยู่ใน รูปแบบใกล้เคียงกับอันนี้ให้มากที่สุด เราจะทำยังไง อ่ะ ครูจะเขียนใหม่นะคะ ครูจะจัดรูปให้มันใหม่ จัดรูปให้อยู่ในลักษณะที่คล้ายกับตรงนี้ ก็จะเริ่มจาก y เท่ากับ วงเล็บ x ตามด้วยเครื่องหมายอะไรคะ ลบ เราลองดูซิว่าลบคูณอะไรถึงได้บวก ลบคูณอะไรคะ ลบคูณลบได้บวกใช่ไหม ได้เป็นลบ2ทั้งหมดยกกำลังสอง บวก1เหมือนกันยังคะ เหมือนกับฟังก์ชันข้างบนยัง รูปแบบข้างบนยัง เหมือนยังคะ เหมือนแล้วใช่ไหม ครูก็จะได้ p เท่ากับอะไรคะ p เท่ากับอะไรเอ่ย p เท่ากับลบ2 และ q เท่ากับ 1 เพราะว่าข้างหน้าเป็นบวกแล้วใช่ไหม q ก็ต่อจากเครื่องหมายบวกของเราเป็นบวกแล้วแต่แสดงว่า q ของเราคือ 1 ดังนั้น q ของเรามีค่าเป็น 1 มันอยู่ในหน้าตาลักษณะแบบนี้แสดงว่ากราฟมีลักษณะเป็นพาราโบลาอะไรเอ่ย พาราโบลาหงาย ดังนั้น กราฟมีลักษณะเป็นพาราโบลาหงาย ต่อไปหาจุดอะไรคะ จุดต่ำสุดสูงสุดใช่ไหมเป็นพาราโบลาหงายแสดงว่ามีจุดอะไรคะ จุดต่ำสุด จุดต่ำสุดคืออะไร P Q ใช่ไหมคะ ก็คืออะไรคะ P ของเราคือใคร P ของเราคือใคร ลบ2 Q ของเราคือ 1 เราก็เขียนได้เลย P คือลบ2 Q คือ 1 ได้จุดต่ำสุดแล้วนะ คือคู่อันดับลบ2 1ต่อไปหาจุดต่ำสุดเสร็จปุ๊บ เราจะวาดกราฟได้ เราต้องรู้จุดตัดแกน x จุดตัดแกน y ใช่ไหมคะ จุดตัดแกน x เราต้องให้ใครเป็น0คะ เราอยากรู้ x ต้องให้ใครเป็น0ให้ y ให้ y เท่ากับ 0เราก็จะได้ครูก็ใช้สมการนี้นะ ใช้ฟังก์ชันนี้นะคะ x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก1เท่ากับ y ใช่ไหม y ของเรามีค่าเป็นอะไร y ของเรามีค่าเป็น0แล้วก็ใส่0จากนั้นก็แก้สมการออกมาครูอยากได้ค่า x แต่มีอะไรอยู่คะ มันมี2พจน์ที่มีลักษณะเป็นแบบนี้ เราต้องกำจัดตัวที่ไม่มีตัวแปรออกก่อน ครูก็จะกำจัด1ตรงนี้1มันบวกอยู่ ครูก็จะย้ายไปกลายเป็นลบ ครูกำจัด1ไปแล้วเหลือใคร x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2 เท่ากับ ลบ1ย้าย1 1บวกอยู่ย้ายมากลายเป็นลบลบ1พอเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อล่ะ เสร็จปุ๊บทำยังไงต่อล่ะ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าถ้าเราจะถอดกำลังสองใช่ไหม เราต้องใส่รูททั้งสองข้าง อ่ะแล้วครูทำให้ดูเลยนะ ครูก็จะใส่รูททั้งสองข้าง เป็นบวกเป็นลบ อ่ะ อันนี้ลบ1นี้เป็น x บวก2ทั้งหมดยกกำลังสอง ตรงนี้หาค่าได้ไหมคะ ตรงนี้ถอดรูทหาค่าได้ไหม ไม่ได้ ถ้าข้างในเป็นลบเราไม่สามารถหาค่าได้ ฝั่งนี้เราหาค่าได้ ก็คืออะไร x บวก2เท่ากับบวกลบ รูทลบ1ซึ่ง หาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ ดังนั้น ไม่มี จุด ตัด แกน x โอเคไหมคะ ทำไมถึงไม่มีจุดตัดแกน x เพราะเราไม่สามารถหาค่ารูทของลบ1ได้ ต่อไปหาจุดตัดแกน x แล้วต่อไปเราหาจุดตัดแกนอะไรเอ่ย หา จุดตัด แกน y ให้อะไรคะ ให้อะไรเป็น0เอ่ย อยากได้ y ต้องให้ x เท่ากับ0ก็จากสมการนี้เหมือนเดิมนะ จะได้ y เท่ากับ x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก1ให้ใครเป็น0ให้ x เป็น0ครูก็จะแทนตรงนี้เป็น0อ่ะ y เท่ากับ0บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2บวก1 0บวก2มีค่าเป็น2 y เท่ากับ2กำลัง2บวก1 2กำลัง2เป็น4 4บวก1เป็น5ดังนั้น y เท่ากับ5ครูก็จะได้ว่า ครูแบ่งครึ่งต่อนะ ครูเขียนไม่พอ ดังนั้น จุดตัดแกน x เอ๊ะ ไม่ใช่ จุดตัดแกน y แกน y คือ 0 5 ได้แล้วนะ ต่อไปเหลืออะไรคะ ต่อไปก็หาแกนสมมาตร แกนสมมาตร แกนสมมาตรของเราจะเป็นเส้นตรงที่ x เท่ากับ p p ของเราคือ -2 ดังนั้น แกนสมมาตรคือ x เท่ากับ -2 หาข้อมูลครบแล้ว รู้แล้วเป็นกราฟพาราโบลาหงาย มีจุดต่ำสุดที่คู่อันดับ -2 1 ไม่มีจุดตัดแกน x มีจุดตัดแกน y ที่คู่อันดับ 0 5 มีแกนสมมาตรคือเส้นตรง x เท่ากับ -2 พอหาครบทุกอย่างเสร็จปุ๊บ ทำอะไรต่อคะ วาดกราฟ วาดกราฟ กราฟของเราก็ต้องมีแกน x แกน y ใช่ไหมคะ กราฟของเราก็ต้องมีแกน x แกน y คุณเดี๋ยวครูวาดกราฟแป๊บนึงนะคะ ดูครูเขียนเส้นกราฟไล่ตัวเลขดีๆนะคะ ว่าครูไล่ตัวเลขยังไง บางคนยังสับสนอยู่เลยนะ ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอาแต่ละจุดมา พลอตลงบนกราฟ เอาจุดแรกก่อน จุดแรกของเราคือ จุดต่ำสุดที่คู่อันดับลบ2 1เราก็ไปดูซิลบ2 1แกน x เป็นลบ2แกน y เป็น1มันก็อยู่ตรงนี้ นี่คือจุดลบ2 1ต่อไป ไม่มีจุดตัดแกน x แต่มีจุดตัดแกน y ที่อะไรคะ0 5คู่อันดับ0 5นะ0 5อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เนี่ยที่ครูกากบาทเห็นไหมคะ นี่คือ0 5แล้วก็มี แกนสมมาตรที่ x เท่ากับลบ2เป็นเส้นตรงนะคะ ขนานกับแกน y x ที่กับเท่ากับลบ2อยู่ตรงนี้ครูลากเป็นเส้นปะสีแดง อันนี้เป็นแกนสมมาตร จากนั้นเราจะลากจุดใช่ไหม แต่เรารู้แค่กี่จุดเองคะ แค่2จุด ฝั่งนี้เราจะลากยังไงล่ะ เราจะลากยังไงดี เราก็ต้องมาดูตรงนี้ ตรงนี้ห่างจากแกนสมมาตรเท่าไหร่คะ 1 2 จากฝั่งนี้ไปนี่ก็ห่างเท่ากันค่ะ 1 2 ก็อยู่ที่จุดตรงนี้ คือลบ4 5ลบ4 5นะ ตรงนี้ไม่มีนะคะ เป็นจุดพิกัดใหม่ คือลบ4 5จากนั้นเราก็ลากเส้นได้เลย จากนั้นก็ลากเส้นได้เลย ก็จะลากจากจุดนี้ไปหาจุดนี้ จากจุดนี้ลากไปหาจุดนี้ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ เวลาลากเส้นนักเรียนก็ลากให้เป็นเส้นเดียวนะคะ เมื่อกี้มันเบี้ยวไปนิดนึงครูก็เลยลากซ้ำมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ เราก็จะได้กราฟพาราโบลาที่มีชื่อว่าอะไรคะ ที่มีชื่อว่าอะไรเอ่ย y เท่ากับ x บวก 2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 บวก 1 แบบนี้ เราก็แสดงว่าเราวาดกราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราได้ครบทุกจุดลากเป็นเส้นโค้งแบบนี้แล้ว เราก็ถือว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องรู้อะไรบ้าง จากกราฟเราต้องรู้แกนสมมาตร ต้องรู้จุดต่ำสุดของเรา ต้องรู้เส้นจุดตัดแกน x จุดตัดแกน y เราถึงจะมาวาดกราฟได้นะคะ วันนี้ครูก็มีตัวอย่างให้แค่1ข้อ ซึ่งครูก็ค่อยทำ ครูไม่ได้เร่งรัดอะไร แต่ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเพียงแค่1ข้อ คือจงเขียนกราฟของฟังก์ชันกำลังสองต่อไปนี้คือ y เท่ากับ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองลบ2หนูต้องหา p หา q ให้ได้ก่อน หนูต้องหา p หา q ให้ได้ แล้วหนูจะรู้จุดต่ำสุดแล้วก็แกนสมมาตร หนูต้องจัดรูปนี้ให้อยู่ในรูปที่ครูกำหนดให้นะคะ ก็คืออยู่ในรูปของ y เท่ากับ x ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสองบวก q หนูต้องจัดให้อยู่ในรูปแบบนี้ให้ได้ก่อนนะคะ หนูถึงจะรู้ p รู้ q แล้วหนูก็เอาไปใช้ในการเขียนกราฟได้ ทำลงในสมุดกราฟเท่านั้นนะคะ ใส่สมุดกราฟเท่านั้นนะ ไม่ใส่สมุดอื่นนะคะ วันนี้ครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ